ถ้าฝืนมันจะเจ็บตัวนะมันจะเจ็บเข่านะกลางคืนน่ะนะเพราะว่าบางทีวิ่งขึ้นแล้ววิ่งลงมันจะเจ็บ
มีรถดำอยู่นะครับ
มันจะมีกล้ามเกี่ยวกับกล้ามเนื้อด้วย
นะครับนี่ไอ้พ่นครับ